ป๊าดพี่น้องเอ้ยเปิดภาพขึ้นมาครับท่านผู้ชมเอ้า กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คนเบิดสุหม่องสุบ่อนพี่น้องเอ้ยเนาะโดยเนาะท่านผู้ชมมาพบมาพ้อกับช่องบ่าวเท่อีกแล้วแม่พี่น้องเอ้ย อ่าบ่าวเท่ก็ออกมานอกพี่น้องเอ้ยเนาะมาหาทาง อ่าแม่จอนพี่น้องเอ้ยพอดีมื้อนี้อ่าเพิ่น อ่าสิลกกะเนาะท่านผู้ชมเนาะเพิ่นว่าเมื่อวานนี่แหละเนาะท่านผู้ชม อ่าบ่าวเท่ก็สิมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะว่าทางแม่จอนเพิ่น อ่าลกกะ แล้วบ่หรือว่าแนวใดพี่น้องเอ้ยเนาะพู้นแหละเพิ่นก็อยู่พู้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวบ่าวเท่อาสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปรับไปชมนำกันพี่น้องเอ้ย มื้อนี้รู้สึกว่าแบบแดดๆแน่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าแนมไปทางใดก็พู้นแหละพู้ แบบแสงแดดจ้าแต่ก็มีลมมีหยังอยู่พี่น้องเอ้ยโดยก็สิเข้าฤดูยามไร่ยามนาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเดินทอกเดินทางก็อยากลำบากลำบนแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าฝนตกตลอดอ่าฝนตกมัน ทางมันเปื้อนว่าซั่นซะโดย โดยเนาะ ปะพี่น้องเดี๋ยวเราสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปอ่าหาทางแม่จอนเพิ่นเนาะท่านผู้ชมเนาะว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะโดย ปาโธ่ สบายดีเด้อ
สวัสดีประเทศ
คือครูคือคือขะคือจัวแท้ใส่ชุดสมนี่ <laughs> สันหานแล้วบ่บัดนี้
ค่ะ
สันเข้าแล้ว
ก็นุ่มไปจาก
ยังบ่ได้สันติ
โดย
เออยามใดสิสัน
ก็ ก็ไม่ทันแล้ว
<laughs> ยังบ่สัน ยังบ่ยังบ่อยากติ
นุ่มไปจาก
เออ ยังบ่อยากนะเอ้อ <laughs> เป็นจั่งใดโลกาแล้วล่ะบ่
โลกะแล้วล่ะ
เออมื้อนี้นั่งพักผ่อน
ยังน้อย น้อยมาแรงลูกใหม่
เรื่องดอกไม้ได้จักมัดแล้ว
โดย ได้หาชิป
ห้าสิบ
โดย
ผู้เดียวนะ
โดย
คือโหดแท้วะ แม่นบ่บ่แม่นรวมกันบ่จ๊ะ
<laughs> ก็รวมกันกับแม่กับพ่อและไอ้น้อยก็ไปลก
นั่น ว่าผู้เดียว
ก็ แล้วก็ไปใส่ให้แม่ทอดไข่
เออกินข้าวทอดไข่
โดย
เออ ตอนเที่ยงเจ้าสิกินข้าวแม่ซะ
เจียงลาจีไล่แกงปลา
แกงปลา
โดย
โอ้เมนูดีเลย
แกงปลาดุก
ปลามาปลาดุกพันบ่
โดย
อืมไผไปตลาด
ก็น้องสาวซื้อมา
อ๋อสาวจันนะ
โดย
เออสาวจันน่ะเลาไปเฮ็ดงานอยู่ตลาดน่ะไปกลับไปกลับบ่
ไปกลับกลับมาแล้ว
ไปกลับกลับ อันตอนแลงแล้วก็มาเช้าแล้วก็ไป
โดย
อ๋อต้องเที่ยวเพื่อสินั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่นี่ก็ยังบ่แรงเลย เงินเดือนเราได้เท่าใดแม่เจ้า
ก็เฮาบ่จักหยังเพิ่น
อืมประมาณอยู่ล้านล้านปลายเนาะ
โดย
ล้านสี่ล้านห้า ซื้อน้ำมันแต่ละมื้อพอดีเบิดพี่น้องเอ้ยบ่มีหยัง อ่าเวียกงานในบ้านเรา เราบ่ได้มาเฮ็ดนานำบ่
ก็มือมืออื่นละจุด
อืม มื้ออื่นบ่ดำนาเจ้านะ
โดย มือบ่ได้ดำ
อ๋อ ฮะ
มืออื่นดำ
<laughs> ตกลงดำหรือบ่ได้ดำมื้อนี้นี่
มื้อนี้มื้อนี้โลกา
เออมื้ออื่น
มื้ออื่น มื้อต้องดำมื้ออื่น
เออ มื้อต้องได้ดำ
โดย
จักเปอร์เซ็นต์
โดย
จักเปอร์เซ็นต์ มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์
ไม่เซ็นเลย
ฮะ
<laughs>
แล้วก็
มื้อนี้โลกามื้อมื้อนี้น่ะมื้อนั้นต้องดำซี่เลย
เออสิเลย เอ
โดย
อ วันนี้ก็คือกะเกียม
โดย
ถอนกล้าถอนนั่นไว้พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ดำไร่ดำนาอ้าโธ่เป็นจั่งใดกล้าดกพออยู่บ่
ก็การไปอยู่
สบายอยู่
โดย
อืมบ่จ้างคนบ่
ก็บ่ละตามเองก็เพิ่นก็นั่นตามเป็นหาบเลย
ดำเอง ฮะ
เฮือนก็ก็หลายอยู่ในเฮือนนะ
<laughs> ยังเป็นหาบนะ ตาเห็นบ่
คน
คือคือตาเป็นหาบแล้ว
<laughs>
ตาบ่เจ้าเห็น
ว่าคนนี่แหล้ว
เออ คนหลาย
คนหลาย
อืม ช่วยกันแหล้วเนาะ
โดย
จักคนนั่นผู้เพิ่นสิดำช่วยนะเรือนน่ะ พ่อก็ดำบ่
ก็อีพ่อแล้วเอาเล็กน้อยมีแต่ก็อีแม่เขาบักคับบักปิวบักตูมอีทางแล้วก็บักบอยแล้วก็อีจันแล้วก็ผัวลาวนี่
เออเลาเลาเฒ่าแล้วเนาะ อืม อืม มีแต่เด็กน้อยเนาะ
แล้วก็ข้อย
อืมๆ เอ้าแล้วไวอยู่ดอกพี่น้อย ดำแป๊บเดียวแม่จอนดำไวอยู่แล้ว
โดย
บ่ต้องห่วงเรื่องดำนี่พี่น้อง ดกกล้าก็ไวอยู่บ่ดกกล้า ไวได้เห็นจันดกเนาะ
ก็ไว้อยู่
อืม ดกกล้าปีกายนี่ก็บ่จักแมบขี้ตอกขี้ตม ปีนี้ก็สิแมบอยู่บ่
<laughs> ก็มีบอยู่
บีบอยู่กับมันร้อนติ
เลย
คันบ่ร้อนก็บ่บีบแหล้วเนาะ
น้ำร้อนก็บ่แมบแล้ว
<laughs> ใครดอกอยู่พี่น้ำหนองสะน้ำหนองใกล้อยู่
โดย
โดดรถน้ำใกล้ๆนี่ น้ำหนองอยู่สบายอยู่พี่น้อย
โดย
น้ำน้ำกามนี่บ่
ก็เป็นอาบ
เป็นอะเออจะมีใดเนาะลืมเนาะ
โดยมีได
อืม ป้ามีหยังอีหล่ะนะมะขามบ่เอามามาบ่าวสิกินนำนี่ป้าสมปากพี่น้อยนี่เอาเอามาขอบใจเด้อมะขามมาใช่นี่อ้าวเจ้าบ่กินบ่บ่อืมบาดเทกเจ้าบ่กินบ่มื้อเจ้า
กินเลยแหละ
ฮะ
กินโลด
กินนะเป็นหมู่เนี่ย
<laughs>
อยากพี่น้อย
อืม
มื้อวานนี่ก็กินนี่มะขามกับอารสดีน้ำลายไหลเลยมาเด้อพี่น้อยเนาะกินนำกันกินไหมอืม
อืม คนเวลาแตกเลยเนาะบัดนี้
กินแม่นบ่อยากบ่
<laughs> ละลายแตกเลยเนาะ
อืมแซ่บเด้อมาเด้อพี่น้องไอ้น้องนี่อืมเอิ้น เอฟ ซี มากินนำแหน่
<laughs> เด้อสิเอ้ยกินส้มเด้อ
เอฟ ซี เอฟ ซี
<laughs> เอฟซีบ่ได้กินส้ม
เอฟ ซี
เอฟซี
เออ
เด้อกินส้มบ่
อืม ของแท้ของแท้
อืม
ยามนี้มีมะขามเนาะ พกได้ไหมจอน
โอ้เขาเอาก็กระปูเพิ่ง
เออ
เพิ่งก็ดวงโอ้
อืมๆๆ
เด็กน้อยขึ้นเอา
อืม ออกจะหวานเนาะ ดีแซ่บ ข้าวยังบ่กินซ้ำพี่น้องมาเทกินส้มก่อน เจ้ากินแล้วบ่ข้าวเช้านะ
แล้ว
อืม
อืม
แซ่บเสย โอ้ นี่เป็นรสดีพี่น้องกับมะขาม มีไผได้มาหาเจ้าไหมจอน
อืม
มีไผได้มาหาเจ้า
เนี่ยเขาว่าเวียง บ่าวบอย แล้วก็
บ่คำ
ฮะ
บ่คำบ่
บ่าวคำ
บ่าวหยังอีกวะ
เบา แล้วก็ เปล่านะ
บ่าวหัวโล้นว่าได้
จัก <laughs> จักเขาบ่จักชื่อเพิ่น
<laughs> บ่าวศรีจันทร์ หลายคนนะเนาะมาหาเนาะ
อืม
รำคาญบ่แบบเขามาหา
ฮะ
รำคาญอยู่บ่ แบบ YouTube มาหานะ
บ่บ่รำคาญดอก
บ่ แฮ่งม่วนนะติ
มันม่วน
อืม มีหมู่ปากหมู่เว้าเนาะ
แม่นมีผู้บากเบ้าก็เก้าอยู่
อืม คันว่า บ่มีหมู่มาเล่นก็คือเก่าเนาะ
โดย
อยู่เมาะๆแมะไปนั่นแหละ
บ่มีเสียงอยู่แดงบ่ บ่มีอยู่เสียงแดงบ่
บ่บ่ยังบ่ได้มามาบ้าน
มาบ้านบ่
รู้บ่บ้านเราอยู่ไส
เราบ่อยากมาแล้ว
หึ
พาเราบ่อยากมาแล้วว่ะ เวลา มาแต่มือพุ่นแหละ
อืม
มื้อวานมื้อซืนพุ่นแหละ
เพิ่นมาเล่นนำติ
โดย
ฝนสิตกเด้พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดสิเกิด
แม่น มืดครึ้มมาแล้ว พอดีแล้วจะดำนามื้ออื่น มีน้ำอยู่บ่นา
มีอยู่
ป๊าส้มอีกพี่น้อง มะขามส้มบ่
ครับชมไปจักหน่อยแหละ
เบิดหมากหนึ่ง
อืม
มันแซ่บ แม่ข้อยกินกับดอกมันนะมันน่ะ กินเป็นหมู่แหน่ มันจะแก่แล้วเนาะ ให้มันแก่เลย
แก
ใช้ใช้ไม่จอดงัวอันเจ้าอันน่ะมาน่ะเจ้าไว้ใช้น่ะ เออนี่บ่งัวนี่บ่เพิ่นว่าว่าเอาให้เจ้าน่ะ
โดย
งัวเถิกติ อืมเดี๋ยวให้หน่อย งัวเถิกมุมเถิกดำ นี่ดิ อ่าเลี้ยงไว้ไงแล้วก็ขาย สิขายหรือบ่หรือว่าเลี้ยงไว้
เอาไว้
เอาไว้ ไว้เบิ่งบ่
ไว้เบิ่ง
<laughs> มันแก่แล้ว แซ่บแซ่บพี่น้อง สมบ่ บ่ได้กินส้มแต่โดนแหละ ส่วนมากไม่ได้กินพวกหวานพวกหยัง เพราะว่าข้อยไปตลอดเดะแบบซื้อแบบน้ำแบบหยังขนมอิหยังซี้เดะ ส้มยังบ่ค่อยได้กิน
ไม่ได้กินเลย
เจ้าน่ะ ส้มนี่นะ
จะไม่ได้กิน
<laughs> บ่ บ่มักบ่
ฮะ
บ่มัก
แล้ว
อืมมักแบบใดคะ
แล้ว
มักหวานบ่
หมักหวาน
หวาน มักขนมนมเนยอีติ น้ำส้มน้ำหยังอีติ ผู้เพิ่นคุมาให้ก็หลายเดะเนาะรสดีเนาะ แต่ว่าตัวเมื่อวานนี่บ่
ว่าที่นี่แหละ
อะ
หวานเขากินเบิดแล้ว
หวานนะ
เลย นี่จัน จันชอบใหม่
พอแหละส้ม บ่ไหวพี่น้อง ข้างประเทศสิเอานี่ให้เพิ่นก่อนหมักโมแตงโมพี่น้อง เอาไว้ไปกินกับข้าวเด้อ
เลย
<laughs> กินอยู่แล้วหมักโมอะ
กินอยู่
จะมาจะมาขะลำบ่ได้ขะลำบ่
กินเบิด
คันขะลำหมักโมนี่สิเอาเมือเลยเดะบ่ให้เดะ <laughs> ซื้อหมักโมพี่น้องมาฝากเพิ่น อ่าสี่สิบพันหน่วยเบ้อเร่อเลย หน่วยสี่สิบพันกีบอ่าถ้าเป็นเงินไทยก็จักสิว่าเท่าใด ประมาณ เจ็ดแปดสิบบาทนี่แหละเนาะ หน่วยใหญ่เติบบ่รู้ว่าสิสุกหรือบ่ได้แหละ อ่ะ
ขอบใจเด้อ
โดยอ่า นี่ จักสิสุกหรือบ่แหละไปเสี่ยงดวงเอาเอง บ่เคยเห็นเพิ่นเจาะอยู่บ่แม่เบิ่งดูหาแม่จอนพวกเราซื้อมาหะ คือว่าเราเจาะเบิ่ง เอาบ่วงเจาะนี่แหละ เด้นี่เด้นี่
หรือ
เปิดเบิ่งดูหา
หรือชุกอยู่
โอ้แดงคักเลยอ่าเอาไว้ไว้กิน สิแบ่งกันแม่บ่ ฮะ
แบ่งอยู่
เออแบ่งๆกันนั่นแหละเด้อ
โดย
เจ้าอยากกินอยู่พุ่นเหรอบ่า
กินพุ่นละ
อืมอืมพากินนำกันแหละเบิดครอบครัวแหละ
โดยกินกันก็พอแม่แล้ว
โดย แม่น เอ้าแนวนั้นแหละเราก็สิพาลงซื้อแนวกินไปให้แม่อยู่นาก่อนเลาเลี้ยงงัวอยู่นาพู้น
โดย
ก็บ่ยาวปานใดคลิปนี้พี่น้องประมาณสิบปลายนาที บ่ได้เว้าหลายเนาะ <laughs> เดี๋ยวมันสิยาวสาวยืดไปโดย
โดย โดย
อ่ะไปป้าเด้อแม่จอนเด้อ
สบายดี
อ่ะสบายดี